โอเคครับ พวกเรา CardInto นะครับ ของใหม่ VEB 04เนาะมาเริ่มที่ Great Nature นะครับ เริ่มกันที่เกรด0นะศาสตราจารย์นะครับ แล้วเราก็จะมี critical 6ใบนะครับ critical เนี่ยจริงๆจะใส่เป็น 8 ก็ได้เนาะเราจะไปตัด trigger อื่นๆออกได้ แล้วก็ front 2ใบครับ แล้วก็draw 4 heal 4จริงๆแล้วอ่ะ Great Nature นะ มันเป็น deck ที่ปั๊มพลังได้ด้วยตัวเองแรงมากอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า front trigger เนี่ย ผมว่าพลังเนี่ยมันก็สูงพอนะครับ จริงๆตัด front แล้วไปใส่คี8ก็ได้เนาะเพราะว่าพลังของเกรทเนนี่คือสูงที่สุดใน Accel ทั้งหมดที่ผมเคยเล่นมานะครับ แต่ front trigger นี่ก็เป็น surprise shot เนาะเช็คเจอ front trigger ก็ตายนะครับ โดนทีนี่ดิ้นหมดนะฮะ ตีตายทุกตัวครับเกรทเนตีแรงมากเนาะมาเริ่มที่เกรด1นะครับ เป็นโมโนคิลัสไทเกอร์ครับ เป็นตัวเล่นที่ดีนะครับ เพราะว่าเมื่อมัน boost หรือมันตีเนี่ย คุณจะต้องถอด soul หนึ่งใบนะครับ โม่ top นะครับ ถ้าได้ normal unit เนี่ย คู่แข่งห้าม call พิทักษ์เลยนะครับ
เป็นความสามารถ
ใช่ แล้วก็ trigger unit นะครับ คู่แข่งจะ call ได้แค่ trigger unit นะครับ เป็นการเลือกให้คู่แข่งบังคับการ์ดนะครับ เป็นเงื่อนไขที่เรากำหนดให้นะครับ แล้วก็ตัวหลักของมันอีกครั้งนึงครับแทงเมาส์ครับ เป็นตัวที่ดีนะครับ เพราะว่า deck นี้เนี่ยจุดเด่นก็คือการโม่และเกิดผลนะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยการโม่แต่ละตัวเนี่ยเราอาจจะโม่ PG โม่ heal นะครับแทงเมาส์ก็จะสามารถแก้ปัญหาเรื่องนั้นได้ก็คือ เมื่อเห็นการ์ดตก drop จากกองการ์ดนะครับ คุณจะสามารถ counter blast หนึ่งใบนะครับ หยิบการ์ดใบนั้นขึ้นมือ ต่อให้คุณโม่สองนะครับ คุณก็เลือกได้ใบเดียวเนาะ แล้วก็แฮมซุเกะเกรด1นะครับ ตัวนี้จะสามารถให้คุณต่อ combo ที่ดีในการเล่นเกรด3และเกรด2ได้ง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสอนอีกทีเนาะไซส์2นะครับเป็น Binoculars Tiger 4ตัวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวฟาร์มที่ดีของเกรทเนนะครับ คว่ำหนึ่งนะโม่ top ถ้าได้เป็น normal unit คุณได้จั่วนะครับ แล้วก็ถ้าเป็น trigger unit สเปรย์พลัง 5,000 ให้มอน 3 ตัวแถวหน้านะครับ แล้วก็นี่ครับอัศวินดินสอแฮมซุเกะนะครับ เป็นไซส์2ที่ดีมากนะครับในการเล่นเกรทเนเนาะเพราะว่าถ้าหากคุณมีตัวเกรด1เนี่ยอยู่ใน soul นะครับ ตัวมันเวลาตีพลังจะบวกเพิ่ม 5,000 นะครับ แล้วก็ถ้า van เป็นร่าง 3 เนี่ยจะบวก 3,000 นะครับ แล้วก็นี่ครับ core หลักของ deck นะครับ Geograph Giant นะ เป็นตัวที่ถ้ายืนอยู่ในช่อง Accel เนี่ย power ของมันเนี่ยจะเด้งขึ้น 8,000 นะครับ ตีก็ 27 นะครับ แรงมาก แล้วก็นี่ครับตัวปั๊มพลังที่ไม่ว่าการ์ดใบไหนก็การ์ดไม่อยู่นะครับ ก็คือ Barcode Zebra นะ ถ้ามีการ์ดตก drop เนี่ย
กีรักษาอยู่ไหมวะ
จากไหนก็ได้นะครับ ก็คือสมมุติคุณถอด soul ก็ได้นะครับ หรือโม่จากกองการ์ดก็ได้นะครับ ก็นับเป็นการลง drop นะครับ มันก็จะเด้ง power ตัวเอง 5,000 เรื่อยๆนะครับ ถือว่าเป็นการปั๊มพลังที่โหดมากนะครับ ตี wave หนึ่งก็ 20,000 แล้วนะครับ แรงโคตรๆนะครับ ตายทุกตัวเนาะ มาเริ่มที่เกรด3เนาะ เกรด3เราก็จะมี เลโอพาร์ดนะครับ เป็นตัวฟาร์ม เอ้ยตัวฟาร์มเหรอเป็นตัวหลักของ deck นี้นะครับ เพราะว่า มันมีเทคก็คือจะโม่ top นะครับ ถ้าได้ normal unit คุณจะเปิดกองการ์ดดู 4 ใบนะครับ แล้วก็ call ลงมาได้ 2 ตัว จากนั้นถ้าได้ trigger unit ตัวมันก็จะบวก 15,000บวกคีนะครับ เป็นตัวที่ตีแรงมากเนาะ แล้วก็ ไบซันครับ ไบซันนี่คือเป็นตัวที่boost พลังให้เพื่อนได้ดีนะครับ เพราะว่าเมื่อมันตีเนี่ยเราจะคว่ำหนึ่งนะครับ เพื่อบวก 5,000 ให้เพื่อน แต่ถ้าไบซันนะครับยืนอยู่ในช่อง Vanguard นะครับ หลังจากตีบวก 5,000 แล้วนะครับ สมมุติเลียวผาดตีชี้เลียวผาดบวก 5,000 จับเลียวผาดงัดได้นะครับ ถ้ามันอยู่ในช่อง van แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับฮือฮากันมากครับแฮมสุเกะครับ ตัวนี้สามารถทำให้คุณได้ Accel 2 ใบใน1 turn นะครับ แต่คุณต้องมีร่างนี้ แล้วก็ร่างนี้อยู่ใน soul ของมันนะครับ เพื่อที่จะทำ Accel นะครับ แต่ว่าผมมองว่าเนี่ยการเราที่เราเล่นเลโอพาร์ดเนี่ยมันน่าจะโหดกว่านะครับ เพราะว่าเลโอพาร์ดมันสเปรย์มอนได้บวกพลังได้มากกว่านะครับ ดีกว่าได้ช่อง Accel เนาะเพราะว่า เกตเนเนี่ย Accel ไม่จำเป็นต้องเยอะครับ เพราะพลังมันสูงมากพออยู่แล้วนะครับ
ใช่แต่ถ้าเร็วหาคุณไม่ขึ้นก็
ถ้าเลโอพาร์ดไม่ขึ้นก็ทำใจนะครับ เล่นตัวอื่นไปก็ได้ก็ร้องไปนะฮะ
ร้องแม่
สำหรับเกตเนก็ไม่มีอะไรมากครับ คุณก็แค่โม่ top เรื่อยๆครับ แล้วก็เก็บของที่โม่ไปนะครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับ decklist ของ Great Nature VEB 04นะครับ